สวัสดีครับ สวนสมศักดิ์การเกษตรครับ วันนี้ ก็พาท่านมาชม ทุเรียนลีลานะครับ เจอเนื้อคู่แล้ววันนี้นะครับ ไปที่นครราชสีมานะครับ ต้นเดียวของประเทศไทยนะครับ ที่เขาเป็นทรง โค้งนะครับ ต้นเขาจะเป็นลักษณะโค้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้ก็ไปกันหลายต้นนะครับ แต่ต้นนี้เขาจะหายากนะครับ เขาจะเป็นทรงโค้งนะครับ โค้งแล้วก็จะงอขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมได้เลี้ยงไว้ อายุห้าปีครับ ปีหน้าออกลูกเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นน้องนะครับ เป็นทุเรียนลีลา ที่เลี้ยงไว้ หายากครับ ลำต้นเขาจะคดโค้งนะครับ งอสวย เดี๋ยวเขาจะไปแต่งสวนนะครับ เดี๋ยวเมื่อไปถึงหน้างานแล้วไปแต่งสวนแล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีนะครับ ที่สวนเราก็มีต้นใหญ่ๆนะครับ มีทรงต้นใหญ่ๆเยอะแยะเลยครับ มีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ ท่านใดสนใจก็มาชมที่สวนได้นะครับ มังคุดก็มี ทุเรียนก้านยาวก็มี ลองกองเงาะ วันนี้ก็เดินทางไปด้วยเงาะจำนวนหกต้นนะครับ มีเงาะอยู่ที่ท้ายนะครับ จะพาไปชมนะครับ เงาะสวยแค่ไหน อันนี้ลูกน้องก็กำลังหา หาวิธีเอาไปนะครับ เพราะว่าต้นเขาจะคดโค้ง ก็อาจจะช้าหน่อย ก็เป็นเงาะนะครับ ออกลูกแล้วครับ พร้อมออกลูกนะครับ เงาะ ต้นใหญ่นะครับ เงาะออกลูกแล้วครับ เป็นไม้เลี้ยงนะครับ รากร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีทุเรียนไป วันนี้ ขึ้นสายนิดนึง แดดอาจจะแรง ชมรอบๆแปลงนะครับ สวนเรามีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรเลยนะครับ นะครับ วันนี้สวนสมศักดิ์ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ